ฉันกลับมาเฮ้ย นั่นประตูอะไรวะ ประตูอะไรวะขอเข้าไปหน่อยนะ วิปปี้ เข้าไปดิ ต้องข้ามก่อนถึงจะเข้าได้ เพื่อนหายไปละ เอาเพื่อนโผล่ในเกมอะไรวะ เฮ้ยเพื่อนข้างนอกมันเกมอะไรก็ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปนะเพื่อน ไปก่อน มันเกมอะไรวะเพื่อน ไม่รู้ดิ เข้าไปหน่อยเนาะ โอเคมันเกมอะไรโผล่ไปก่อนนะ เฮ้ยเพื่อน ดูเหมือนว่ามันคือเกมอะไรแต่สีเราผิดปกติ มันคือเกมอะไร สวัสดีสำหรับต้อนรับสวัสดีครับ เพราะว่านี่คือเกมที่เราคุ้นเคยแต่ มันมีไอ้ยักษ์ เห็นไหมเนี่ย มันเหยียบอันนั้น ไปหมดแล้วเราต้องเอาสิ่งของมาฟาดใส่มันให้มันตะโกน แล้วก็หนีไป เช่นอันนี้ไม้ โอ้ฉันไม่โดนหรอกไอ้โง่นี่แหละ ฉันจะทุบทุกอย่างทิ้งเลย ไฟฟ้าก็ห้ามมีใช้ นี่ไงห้ามมีใช้ ห้ามใช้เลย เฮ้ยเพื่อนเสาไฟฟ้ามันล้มแล้ว โอ้ไม่ต้องห่วง ฉันจะทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันหายไป จากโลกใบนี้ ฉันจะทำให้มันหายไปหมด เกมกระตุกกระตุกมาก เกมกระตุกมากอย่างกับเกม GTA เลย เฮ้ยมันกระตุกกว่าไหมครับ เฮ้ยเรารีบเอาอันนั้นฟาดหัวมันดิ เอาไอ้นี่ฟาดหัวมัน ไอ้นี่ โอ้ยโอ้เจ็บมาก โดนแล้ว เจ็บมากหัวขาดแล้ว เฮ้ยเสร็จโอ้ยโดนสึนามิกินละ สึนามิ น้ำแข็ง เฮ้ยเพื่อน แล้วจะหากุญแจ ไหนล่ะ เพื่อน ไม่รู้เหมือนกัน มาจากไหนวะ กุญแจ จากนั้นไหมอุ้ยกุญแจตกมาแล้วเพื่อนไขดิ ไข ดิ โอเคจะไขเองให้ ไข โอเคใส่ไข่ละ วิปปี้ หัวเข้าแบบนี้เหรอ วิปปี้ เอาตัวเข้าไปหน่อยดิ เข้าไปหน่อย เอาตัวเข้าไปทั้งหมดเลยดิ เข้าไป โอเค นายเข้าไปแล้วยัง เข้าไปแล้ว โอเค โอเค ฉันรอดแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ฉันรู้นะ จะทำอะไร เฮ้ย เดี๋ยว คุณ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นกำลังให้กับผมด้วยนะ โอชิ Channel ไทยเกมเมอร์เนี่ย เข้าใจเปล่า ถ้าใครที่ยังไม่กด ก็กดกันด้วยนะ กดให้เยอะๆเลย แต่สำหรับก็ประมาณนี้ก็พอแค่นี้แหละ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ครับ โอเค